สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ กลับมาอีกแล้ววันนี้วันที่ 22 นะคะ การออกกำลังกายของน้องนะคะ ข้างหลังน้องก็จะเป็นทิววิวทิวเขานะคะ วันนี้น้องก็บอกเลยว่า 360 องศานะคะ มีความสุขมากดูหน้าสิคะ นะคะ รอยยิ้มแห่งความสุข วันนี้ก็มากับแบรนด์ณิชานะคะ หัวก็ยังต้อง อันนี้กลับไปยุคแมรี่นะคะ ในยุคของพระนางอลิซาเบธนะคะ ที่ยังแต่งตัวใส่หัวดวงกิ๊บเก๋นะคะ น้องบอกแล้วนะคะว่าการ ที่จะมีใบหน้าที่ มีความสุขนะคะ เพื่อนยิ้มแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเห็นไหมคะ อันนี้ไม่มีริ้วรอยนะคะ น้องอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ วันนี้น้องมาสาธิตให้ดูแล้วนะคะ ว่าจัดเต็มค่ะฉันสวยแล้วนะคะ หุ่นดี หุ่นดีก็จะมีกำลังใจในการแต่งตัวออกกำลังกายนะคะน้องวันนี้น้องมากับเสื้อที่ออกกำลังกายนะคะ สีออกสีเทาเงินนะคะ เพื่อให้เข้ากับเครื่องประดับที่วันนี้ก็จะออกเป็นสีทองนะคะ สีเงิน สีทอง สีเทา อันนี้สีดำไปด้วยกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็น กิมมิค เป็น อันนี้เอาให้ดูนะคะ ของน้องก็วันนี้เป็น สร้อยนะคะ เป็นปีกนะคะ ปีกของ eagle นะคะ หรือว่าปีกของนกอินทรีนั่นเองนะคะก็ให้ดูนะคะชุดของน้องวันนี้นะคะ ก็จะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ให้ดูหน้าตรงแต่ว่าแสงอาทิตย์มันอยู่ด้านนี้นะคะ นี่แสงธรรมชาตินะคะ ไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอ มีสตูดิโอเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ คอ necklace นะคะ necklace ก็แปลว่าเครื่องประดับคอนะคะ วันนี้มีอะไรแขน แขนนะคะก็จะเป็นงาน ทองเหลืองนะคะ มาเต็มนะคะ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสามเส้นนะคะ จะมาเป็น ธีมเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็วันนี้มีข้อเท้ามาด้วยนะคะ ข้อเท้าน้องก็เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึงนะ จะให้ เป็นลายนี้ค่ะ ก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ นี่ก็มีข้อเท้ามานะคะ ใส่ข้อเท้าด้วย นะคะ ก็ขี่จักรยานไปก็ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะว่า อันนี้แรงบันดาลใจก็อินเดียนะคะ อันนี้มาจากอินเดียนะคะ ก็คือเครื่องประดับเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ตอนนั้นนะประวัติศาสตร์นิดนึงนะคะ คนที่แต่งตัวเยอะๆก็คือ อะไรคะฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นเจ้าที่มีการแต่งตัวผู้หญิงเนี่ยจะต้องสวยงามพระนาง วิกตอเรียนะคะในพระเจ้าหลุยนะคะที่ 16 ที่เป็นเรือกระชอนนะคะที่ดังที่พระองค์แต่งตัวสวยงามมากนะคะจนใช้เงินท้องพระคลังหมดจนต้องเกิดเป็นนโปเลียนขึ้นมานะคะที่เปลี่ยนrevolution เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสไปก็คือการแต่งตัวหรือว่าฟุ่มเฟือยนั่นเองแต่ว่ายอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าพระนางเป็นคนที่สวยมากนะคะเพราะฉะนั้น แรงบันดาลใจนะคะเครื่องประดับของน้องเนี่ย การแต่งตัวให้สวยงามก็มาจากพระองค์นะคะก็แต่ว่าด้วยความที่น้องนะคะไปดูหนังไปดูประวัติศาสตร์เพราะน้องเรียนประวัติศาสตร์นะคะ history นะคะของ ตะวันตกตะวันออกนะคะ แล้วก็เอเชียนะคะยุโรปนะคะแอฟริกานะคะ เริ่มต้นจากการที่น้องเดินทางไปท่องเที่ยว ตอนนั้นก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนไทยธรรมดานะคะไม่ก็ เป็นเด็กเรียนนะคะแต่ก่อนตัดผมทรงหน้าม้านะคะแต่ว่าบังเอิญว่าได้มีโอกาสเจอเพื่อนต่างประเทศนะคะก็ชาวฝรั่งเศสก็กิยมนี่แหละค่ะกิกี้นะคะก็บอกว่า ตอนนั้นน้องไม่เข้าใจว่าการเดินทาง backpack คืออะไรนะคะน้องก็ไป บอกกิยมว่าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งมาเมืองไทยนะคะทำไมเขาต้องมา backpack กันแล้วว่าคนที่เป็นฝรั่งเนี่ยจนจริงหรือไม่นะคะก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ต้องเก็บเงินนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆก็คือบินมาเมืองไทยได้เลยแล้วก็การมา backpack เนี่ยเขามาตามหาThe meaning of life meaning of life ก็คือmeaning of life ก็คือความหมายของชีวิตนะคะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยเขามีคำถามว่ามนุษย์เกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไรเขามีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างหน้าที่การงานเรียนการศึกษาสูง แต่ว่าเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตก็เลยอยากออกมาท่องโลกกว้างเพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเบื่อในประเทศเขาเขาอยากมาเห็นเอเชียที่มันมีความ contrast ก็คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดขัดกันเหมือนบวกกับลบ นะคะเหมือนหน้ามือกับหลังมือว่า เอ๊ะโลกนี้มัน เหมือน สมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าโลกแบนใช่ไหมคะแล้วก็มาโลกกลมใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าโลกกลมเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นโลกว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะคะ ทีนี้กิยมก็เดินทางมาเมืองไทย ว่า เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็น destination นะคะก็คือจุดมุ่งหมาย destination ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางที่มีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวมาก นะคะกิยมก็มาเมืองไทยก่อนที่จะมาเมืองไทยก็ไปที่ออสเตรเลียก่อนนะคะพวกอบอริจินนะคะพวกจิงโจ้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ชาวยุโรปนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะไปในประเทศที่การที่เราจะเดินทางออกประเทศเราไปเพื่อที่จะไปประเทศไกลๆเนี่ยส่วนใหญ่เราเริ่มจากอะไรก่อนคะ เริ่มจากประเทศใกล้ๆก่อนความง่ายก่อนนะคะ อย่างเช่นประเทศอะไรคะที่ง่ายที่สุดขอแนะนำนักท่องเที่ยวที่จะไป backpack นะคะ คุณต้องไปคนเดียวนะคะ สิ่งที่กิยมสอนนิกไวกีกีนี่นะคะ ก็คือว่าการไปคนเดียวเนี่ยมันจะทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองได้ใคร่ครวญได้มีความคิด ได้ไปเจอสังคมที่แตกต่าง แล้วก็เปิดโอกาสให้เรานะคะ ขี่จักรยาน ได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ เขาเรียกว่า solo backpacker solo backpacker ก็คือ solo คือการ เหมือนโซโล่กีตาร์ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นการโซโล่คือการเดินทาง backpacker คนเดียวนะคะ ต้องใช้ skill skill หรือว่าทักษะหลายอย่างมาก skill แปลว่าทักษะ ก็คือไม่ว่าจากการแพ็คกระเป๋า การพับเสื้อผ้า การวางแผนจัดการ การดูแผนที่ การอ่านหนังสือ ต้องมีหนังสือเดี๋ยววันนี้น้องจะมาโชว์นะคะ เตรียมตัวเพื่อจะเป็น backpacker กันนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาฟังนะคะ หรือว่าคนที่อายุ 30 40 50 ก็สามารถจะเป็น backpack ได้ เพราะว่า การท่องเที่ยวการที่ออกไปเรียนรู้โลกนะคะโลกเรานะคะ ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ห้องสมุดนะคะโลกเราเนี่ยความรู้มันอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยนะคะ เริ่มต้นขั้นแรกคุณต้องได้ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ถ้าคุณจะเดินทางออกนอกประเทศไปไกลขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มีภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ คุณก็สามารถเดินทางได้ทั่วโลก มีพาสปอร์ตกับบัญชีธนาคารอย่างเดียว คุณก็สามารถเดินทางไปได้ทั่วโลกนะคะ ประเทศไทยนะคะฟรีวีซ่านะคะหรือว่าวีซ่าฟรีสำหรับคนไทยก็ ตอนนี้นี่ไม่รู้แล้วนะคะ เพราะวันนี้ไม่ได้ออกนอกประเทศมานานแล้ว ก็ประมาณ 19ถึง25 ประเทศนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึง 30 หรือยังนะคะ ว่าวีซ่าของคนที่เป็น nationality นะคะ Thai nationality คือคนที่มีสัญชาติไทยเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องขอวีซ่าเดินทางไปประเทศนั้นได้เลย เช่นประเทศญี่ปุ่นนะคะ 15 วัน ประเทศเกาหลี 90 วันนะคะ มันก็จะมี 30 วัน 15 วัน 90 วันอย่างรัสเซียนะคะ กับประเทศไทย connection เรา connection ก็คือความสัมพันธ์เราดีนะคะ ประเทศที่มีความสัมพันธ์ดีก็จะให้เรา 90 วันนะคะ เช่น ตุรกีนะคะ ตุรกีก็ให้เรา 90 วันนะคะ ประเทศอะไรอีกนะ แถว ก็หลาย ๆ ประเทศนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจะทำคลิปต่อไปว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้กลับมาก่อนว่าทำไมต้องเป็น backpacker แล้วก็แรงบันดาลใจกับเครื่องประดับของน้องแบรนด์ณิชานะคะ ก็คือมันจะมีความเป็นฮิปปี้ เพราะว่าเวลาคุณไปเดินทางนะคะ มันก็จะต้องค่ำไหนนอนนั่นหรือว่าจองโรงแรมอะไรก็จะมีหลากหลายมากนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่า spirit นะคะ spiritual ก็คือ การชอบอิสระนะคะ การที่ไม่อยากที่จะตกอยู่ภายใต้ ความคิดเห็นหรือว่าการที่สังคมมากดดันให้เราต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกเดินทางไปที่จะหาความเป็นอิสระ แล้วก็หาคนที่เขารัก หาสถานที่ที่เขาชอบอยู่เอง ไม่จำเป็นว่าเกิดมาประเทศนี้จะต้องอยู่ประเทศนี้ อยู่ประเทศไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกดีนะคะ ฝรั่งจะมาอยู่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเยอะแยะมากมาย เพราะว่า เขารู้สึกดี เขาเรียกว่าสัปปายะ ประเทศนะคะ ก็คือประเทศที่มีองค์ประกอบอาหารอากาศดีคนดีสังคมดีนะคะ ก็อันนี้แหละค่ะกลับมาคุยให้คิดกับณิชากรก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าต้นกำเนิด ที่น้องรู้จักเพื่อนที่เป็นชาวฝรั่งเศสของน้องกิยมนะคะก็นี่แหละค่ะเราทำธุรกิจร่วมกันนะคะก็คือแบรนด์ของณิชาคือใช้ชื่อของณิชาเองเลยนะคะช่วงนั้นก็คบกันนะคะเป็นแฟนกันแล้วก็ณิชาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะเขาก็จะเรียกน้องว่า นิชานิชานะคะนิชาอย่างนี้นิชาอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเป็นภาษา อินเดียก็จะเป็น นิซานะคะนิซานิซาเขาจะเรียกนิซานะคะแล้วก็เป็น